อ่าแล้วครับผมคุณธวัชชัยนะครับผมถามมานะครับพี่ครับเช็คเหรียญอ่าอ่า <laughs> เริ่มเริ่มอาการเริ่มเบลอเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรฮะ ใช่เหรียญนี้เหรอ ไม่ใช่เหรียญที่ชื่อว่า เทียต้าตัวนี้เหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ เอ่อ หน่อยครับน่าเก็บไหมจะเข้า CoinMarketCap ในยี่สิบห้าอ๋อยังไม่เข้า เมื่อยังไม่เข้าเราดูใน CoinMarketCap ไม่ได้ เดลต้าหรือเปล่า อืม ไม่ใช่เหรียญนี้เดี๋ยวนะมีเหรียญนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวมีเหรียญนี้ด้วยเหรอวะ อืม ไม่แน่ใจนะครับผมว่า ทางคุณธวัชชัย ส่งชื่อเหรียญมาถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเข้าไป search หาแล้วผมไม่เจอนะ หรือว่าตัวนี้วะ เหรียญตัวนี้เหรอเทียเหรอ อืมเว็บไซต์ไม่ปลอดภัยครับเรียบร้อย The World Profit Cost Chains เอ่อ อ่าฮะ มีสี่ address อืม ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญนี้ป่ะนะครับถ้าเป็นเหรียญนี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเว็บไซต์มันเข้าไปก็ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ดูจากความเสี่ยงแล้ว แล้วก็เหรียญที่ดูจะเป็นเหรียญนี้แล้ว อาจจะไม่ใช่เหรียญที่ดูปลอดภัยขนาดนั้นนะครับผมที่บอกว่าจะเข้าไปใน เอ่อ Coin Market Cap หรือว่าเป็นตัวนี้ว่ะ เอ่อส่งเหรียญมาบอกรายละเอียดเหรียญผมนิดนึงนะครับผมบางทีว่าชื่อเหรียญมันซ้ำๆกันนะผมไม่สามารถดูได้ทุกเหรียญนะครับผม Battle Royale The Game เอ่อทีมว่ากันไปเดี๋ยวนะไล่ดูหน่อยดิมีอะไรบ้าง อืมฮึ White Paper เดี๋ยวนะตัวนี้มีเหรียญด้วยเหรอ รับเหรียญฟรีได้ที่ตัวนี้อ๋อ สิบสองวันไม่น่าใช่ตัวนี้นะผมว่า ต้องเอ่อต้องถามคุณเอ่อคุณธวัชชัยนะครับผมว่าตัวใช่เหรียญนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าลองเข้าไปดูแล้วไม่เจอนะ สำหรับ ลองลองลองบอกนะครับผมถ้าเป็นเหรียญตัวนี้เนี่ยอย่างไอ้ The World First Cross Chain เนี่ย Profit เนี่ยตัวนี้ไม่ไม่แนะนำนะครับเว็บไซต์อันตรายนะ เว็บไซต์อันตรายถึงขั้นอันตรายมากๆนะครับผมไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ดูนะครับผม มีคำถามอะไรบ้างนะบางทีผมไม่ได้ตอบ เอ่อเดี๋ยวนะบางคำถามที่ต้องใช้ความคิดนะครับผม เอ่อ ยังยังตอบไม่ได้นะ <laughs> ต้องหาคำถามที่ไม่ไม่ใช่ความคิดมากๆนะครับผม เดี๋ยวนะขอไล่ดูก่อนนะครับผม ใครที่ถามเหรียญไว้นะครับผมแล้วผมหาไม่เจอนะขออภัยด้วยนะครับผมบางทีผมหาไม่เจอจริงๆนะครับ สำหรับคุณธนธนกิจนะครับผมถามว่าถ้าผมมีห้าร้อย วี แพด นะครับผม stake สามเดือนโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหกร้อยห้าสิบนะตอนนี้ผมจะซื้อ ไอ ดี โอ ได้ประมาณกี่ ยู เอส ดี ครับผม อันนี้ผมน่าถ้าถ้ามองเป็น วี แพด นะผมผมมองว่า วี แพด มันไม่ได้เป็น stable stable coin นะครับหรือ stable stable token นะมันขึ้นอัตรามันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบจริงแล้วนะมันอาจจะได้ อาจจะได้เยอะกว่าที่คิดนะแต่ ผมไม่อยากให้คิดคิดอย่างนั้นนะครับผมอยากให้คิดในด้านลบไว้ก่อนนะ คืออาจจะคิดในมุมมุมมองที่ว่าเอ้ยถ้าเรา stake ไปเนี่ยจากเหรียญเดิมเนี่ยเราบวกลบเหรียญเดิมเนี่ย เพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนก็ได้นะครับผมคือสมมติว่าหกร้อยห้าสิบนะครับผมหาร สามเปอร์เซ็นต์ เราลองดูนะว่าได้เท่าไหร่นะครับผม โดยประมาณนะเราไม่อยากไม่อยากให้ไปคูณนะครับผม ก็ได้ประมาณหารสามก็ได้ประมาณสองร้อยสิบหกนะครับผมซึ่งเอ่อ จี ยู เอส ดี เราอาจจะซื้อได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะครับผมเราไม่อยากจะให้คิดว่ามันมันง่ายขนาดนั้นนะเพราะตอนนี้ผมมองว่าตัวเหรียญ วี แพด เนี่ยมันมีการเติบโตของเหรียญเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ วี แพด ก็กำไรไปแล้ว สี่หมื่น นะครับผม โคตรปวดหัวเลยเอ่อคุณซีโร่ถามนะครับสรุปคือมันดีไม่ดีครับออกี้ออกี้เป็นเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเติบโตในตัวของ Binance นะครับผมจะบอกว่ามันไม่ดีก็ไม่ได้ครับเพราะว่าออกี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของออกี้อยู่ใน ออกี้โปรโตคอลอยู่ในอยู่ใน Binance เอ่อ เกือบทั้งหมดแล้วนะฮะ ตลาดของ Binance ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ที่สุดแล้วนะเป็น volume เยอะสุดนะครับผมในตลาดนะครับ คนเก็บออกี้มันค่อนข้างน้อยนะผมมองอย่างนั้นนะแต่กระเป๋า Binance ก็ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ นะ คือมีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าออกี้ราคานี้มันจะมันจะร่วงไหมมันจะหายไปไหมเนี่ยไม่หายหรอกครับผมมันจะหายยังไงครับแล้วก็ในเมื่อในปริมาณของการซื้อขายของออกี้มันค่อนข้างสูงนะ แต่ผมย้ำเสมอนะว่าตัวออกี้นะมันเป็นสัญญาณหนึ่งนะที่เป็นโปรโตคอลนะครับผม ที่มันจะ มีการเทรดนะครับผมมีการให้กู้ยืมนะครับผมแล้วก็มีการปล่อยกู้ได้นะซึ่งในอนาคตมันอาจจะดีไม่ดีก็ได้ตอบไม่ได้อะแต่เราได้เห็นนะครับผมว่าเอ้ยมันมีแล้วโปรเจกต์ที่มันจะออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นมันนะครับผมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยที่สุดก็มีอะไรให้เราตื่นตาตื่นใจอ่ะผมว่านะ คงไม่แย่ขนาดที่ว่า คน ทิ้งขะทิ้งทิ้งทิ้งไม่หรอก <laughs> เออสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับผม เอ่อมาต่อกันนะครับผม เอ่อไม่ทราบว่าหลังจากเอาเหรียญไปฝากหนึ่งร้อยแล้ว พอวันที่สิบเขาจะ snapshot อ่าเราต้องทำยังไงบ้าง เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมเราแค่รอเวลานะครับผม ไปดูหนังในโรงมานะครับ ใช่ครับสนุกดีนะครับผมไอตัว No Way Home นะสนุกมากนะครับ คุณออนไลน์ออนไลน์ NFT ถามว่ามีแค่มีแค่มีแค่เจ็ด plus สามารถเข้าเล่นได้ไหมครับจำเป็นต้องมีอะไรอีกบ้างเจ็ด plus ของไอตัว Big Time สามารถเข้าเล่นได้นะครับผมเขาจะปล่อยเป็นช่วงนะ Gold นะครับผม Silver นะแล้วก็เจ็ดนะครับผม คนที่เข้าไปก่อนก็ได้ก่อนนะครับอีลอนมัสเคยบอกว่าไม่เคยทำโครงการใดๆนะใช่ครับผม บางเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญที่ผม อยากลองเสี่ยงนะครับ ความโลภมันมีครับคนเรา OpenSea ไม่เกี่ยวข้องกับ OpenDAO นั่นเลยนะครับ เป็นการคืนแก๊สกับคนใช้ใช่ครับมันมันไม่มันไม่เกี่ยวครับผม ซึ่งในคลิปอาจจะเขียนเร็วไปหน่อยครับ ก็คือในรายละเอียดก็ประมาณนั้นแหละครับผม ผมก็เทรดขายได้ใน iBank น่าจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่าในตัวนี้มันไม่มีใน iBank นะผมลองเข้าไปดูแล้ว บาทดิจิตอลกำลังมานะครับผม I love <laughs> ยังมีแฟนคลับของอ่า Drop X Token มานะครับผมบอกอย่างหนึ่งนะมันไม่มันไม่รอดแล้วนะครับผมบางครั้งก็มองว่าเอ่อเป็นอะไรที่ไม่น่าจะประทับใจขนาดนั้นนะครับอ๋อ คุณกอต้อนะครับถามว่าคิดยังไงกับอ่า B C X C เป็น B C Infinity นะครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะมีไหมใน Coin Market Cap ไม่มีใช่ไหม รู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวนะเขาเข้าไปดูกันนะครับ B C Lower Cost นะครับผมมี Twitter ด้วยนะครับผมแล้วมีคนทำ YouTube ด้วยนะครับ พระเจ้าจอร์จกล้วยทอดนะฮะ ไฟเมตาเวิร์สแล้วก็เก็บเงินนะฮะทุกอย่างนั้น ดูเหมือนกับ Axie ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ไม่สบายหรือเปล่า ก็คง ดีแล้วดีแล้วครับ กินข้าวหรือยัง หาอะไรทานด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นห่วงนะเนี่ยนึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว
จะทำไม
ไม่ไม่ไม่ รู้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 ว่าอยากนอน รู้ว่านอนไหนนอนตื่นสายเลยไม่โทรไปหลายครั้งโทรไปครั้งเดียวพอแล้ว ได้ใช่ อะไรครับ ไม่ไม่ ขอบคุณขอบคุณ ไอ้ที่หนูทำพี่ขอบคุณมากครับ ไม่ได้ประชดครับ พูดพูดความจริง ก็ก็เห็นหนูอยากไปอยู่กับครอบครัวไม่ใช่เหรอไม่หนูไม่เห็นชวนพี่พี่ก็เลยว่าเออตกลงจะอยู่อยากจะอยู่กับครอบครัว อ่า ใช่ ไปข้างหน้าค่อยว่ากันครับ โอเคครับไปอาบน้ำอาบท่าด้วยครับ จุ๊บจุ๊บ โอเคครับกลับมาแล้วครับขออภัยนะครับผมช่วงเวลาที่ผมไปคุยโทรศัพท์นะครับผมเราค่อนข้างเร็วนะครับผม หลายคนบอกว่าเอ้ยมันไม่มีความพร้อมเลยนะครับผมใช่ฮะช่องเราเป็นอย่างนี้แหละครับผม เออเราดู roadmap นะครับที่เกิดขึ้นนะที่เข้า เด็กซ์ เข้า CoinGecko มันเข้า CoinGecko ด้วยเหรอวะทำไมมันไม่เห็นวะ มันเข้าจริงเหรอวะ มันเป็นเหรียญลอกเลียนแบบหรือเปล่า เออเราเราดูเราก็ควรจะต้องรู้นะครับผมว่ามันคือเอ่อเหรียญลอกเลียนแบบนะฮะ เออ เนาะ เออ มันมีชวนเชิญชวนคนเข้าไปนะครับผมแล้วก็เข้าไปร่วมสนุกนะ ก็รูปแบบเหมือนกับ Axie ครับทุกอย่างฮะเขาบอกงั้นนะ <laughs> คือคุณไม่คิดจะทำอย่างอื่นให้มันเป็นเรื่องเป็นดูเป็นเรื่องเป็นราวที่มันโอเคกว่านี้ยังไงเนี่ย อืม อ๋อแต่ อย่างหนึ่งที่มันดีนะฮะก็คือ มัน ใช้ ใช้เชน บี เอส ซี เหรอวะ mission ของเราก็คือการทำเกมขึ้นมานั้นเกมที่เราทำนั้นก็เป็นเกมที่ ลอกแบบมาจาก Axie ทั้งหมดเลย เออเออ มันก็ไม่ได้แย่นะผมมองอย่างนั้นนะ คือ inspiration ของคนเราอ่ะมันไม่มีระบบที่แบบเอ่อแข่งแข่งขันกันนะอันนี้มันเป็นเอ่อ binding ในการเกิดนะครับผม ทรัพยากร player เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับบางคำผมแปลไม่ได้ อืม ไม่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มัน <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะผมอยากรู้ว่ามันใช้เชนอะไรในการไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วเหรียญตัวนี้มันคือเหรียญอะไรวะ ไหนดูราคาดิ อะไรวะ เออ นะ อ๋อ ใน chain ของ Ethereum เหมือนกันเหรอวะ ฮัลโหลจัง มีคนถืออยู่ สามร้อยสี่สิบเก้า คนไว้ เอา เอาดิ เอากับเขาดิวะ เฮ้ย ราคาเหรียญตอนนี้ไม่มีมูลค่านะครับผม อืม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรอ โอ้ มูลค่าตลาด volume การซื้อขาย อยู่ที่เท่านี้ liquidity เท่านี้ อืม เฮ้ย มีคนซื้อว่ะ แปลกเว้ย <laughs> เอาดิวะ เอากับเขาดิวะ มีคนซื้ออ่ะ เออ ขอดูนะครับ แป๊บนึงนะ ผมชอบนะ จริงๆ ผมชอบเหรียญที่เป็นเหรียญเกมนะครับผม แต่ถ้ามันเป็นเหรียญเกมที่ เอ่อ ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มค่า ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ บางทีคุณเข้าไปในคอนแทคของเขานะครับ โอ้ เสี่ยงว่ะ ผมว่าเสี่ยงเกินไปนะ แล้ว Axie ว่าไงวะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไอตัว Axie มันจะว่ายังไงใน แล้วต่อไปพอ Axie เสร็จก็มี Bexie ต่อ มี Sexy <laughs> เอ่อ Sexy ต่ออย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ เป็นแบบ เป็นการเติบโตของตัวเหรียญอย่างเงี้ยใช่ป่ะ <laughs> เป็นไปได้ไหม Axie ไม่ได้มีอะไรที่ดูเป็นเหมือนกับบอก บอกถึงเรื่องไอตัวไอ้นี่นะครับ อืม ดูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะ ผมว่า ก็เป็นเหรียญหนึ่งครับที่ดูเป็นเหรียญกาวนะครับผมที่ดูมูลค่าตลาดที่ไม่ค่อยมีอะไรมากมายขนาดนั้นนะ แต่มีเข้าไปในตัวส่วนของอ่าแพนเค้กนะครับผมที่เราเห็นนะ ราคาตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผมไม่ได้แพงขนาดนั้นนะโดยประมาณนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากจะให้ซื้อเขาไม่ค่อยอยากจะให้ซื้อเลยฮะ อืม เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปดูน่ะ ความการเติบโตของเหรียญน่ะ กับ กับเว็บไซต์มันน่ะ มันดู อืม มันดูไม่ work ว่ะ มันไม่มีใน CoinGecko นะ ผมลองเข้าไปดูไม่มีใน CoinGecko นะครับผม อืม คืออย่างน้อยที่สุดอะ ถ้ามันเป็น มันเป็นตัวโปรเจกต์ของ Axie จริงๆอะ มันควรจะต้อง อืม มัน มัน มันควรจะต้องไอ้นี่นะ มันควรจะต้องบอกในตัวส่วนของ อ่า Axie นะครับ ซึ่งผมลองเข้าไปดูใน Axie แล้ว ในวันที่ อ่า เจ็ด พฤศจิกายนนะ มันไม่มีนะครับ ลองเข้าไปดูนะ ซึ่งถ้ามีความเกี่ยวข้องกันจริงๆนะครับ อย่างน้อยที่สุดตัว Axie มันจะมี มันจะมีบอกนะครับ ซึ่งเนี่ยผมลองไล่เข้ามาดูนะ ไล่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  นี่เรียกว่า ผมว่าน่าจะ น่าจะก๊อปทุกอย่างมาหมดเลยนะ คืออาจ อาจจะไม่ใช่ก๊อปหรอกครับผม ใช้คำพูดนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่า ตัวเกมมัน ลอกเลียนแบบ ถ้าคนที่มีความสามารถในด้าน game maker นะครับ ลอกเลียนแบบเกมนี้ง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ไล่ลงมาดูนะ Twitter เยอะจัง เพราะคุณนะ สำหรับใครที่อยากเข้าไปนะครับผมมันเป็นเงินของคุณท่านนะครับผมก็ เช็คให้ดีๆนะ เพราะผมมองแล้วว่ามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะโสภาอาภาพรนครสวรรค์เท่าไหร่นะครับ แต่เข้าไปดูก่อนเพราะเผื่อแบบไอ้ Axie มีความเกี่ยวข้องนะ พยายามมองนะว่ามันเกี่ยวข้องนะครับผมแต่ผมมองยังไงมันก็ไม่น่าเกี่ยวข้องแหละ มัน <laughs> จะไปเกี่ยวข้องยังไงฟ้า คือทำเกมเดียวก็จบแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบขยายเกมออกมานะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ มีการแข่งด้วยเอ็กซี่แชมเปี้ยนมันจะคุณนุนช่องพระจุลรอห้อยห้อยห้อย ไม่ธรรมดา อันนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับเปิดผ่านไปได้ก็ได้นะ อืม สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมโดยประมาณไม่มีการอ่า เดี๋ยวนะเจ็ดพฤศจิกา เอ่อยี่สิบพฤศจิกายนนะครับผมลองเปรียบเทียบแล้วนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเกิดขึ้นนะครับผมของไอ้ตัวนี้นะอย่างน้อยก็ตามถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมนะครับผมหรือเข้ามา ใน AirDrop นะผมลองเข้ามาดูแล้วหลายๆส่วนก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมอย่าเพิ่งเสี่ยงเข้าไปนะครับไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปร่วมนะครับผมผมมองว่าตัวนี้มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับผมแล้วก็ ความเสี่ยงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณเสียหายได้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับคุณกอโต้นะครับผม อ่าฮะ อันไหนที่ผมไม่ได้ตอบคำถามผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับโดยประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอทำคลิปออกมาก่อนนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเหรียญไหนนะครับผม สามารถที่จะบอกได้นะครับผมแล้วก็พิมพ์มาไอ้นี่ได้นะบางคำถามที่ผมไม่ได้ เอ่อ อ๋อ ไอ้นี่ผมส่องไปยังวะเอาส่องไปเรียบร้อยนะครับผม อ่าฮะไม่น่ามีส่วนไหนที่ไอ้นี่ละ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับตัวผมนะเรียบร้อยนะครับ Q แอนด์ เอ นะครับวันนี้นะครับได้ส่องเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อธิบายเหรียญบางส่วนไปนะครับขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ